ท่ามกลางทะเลแห่งขุนเขาและสายหมอกแห่งอำเภอภูเรือ ที่ซึ่งผู้คนคุ้นชินกับภาพของอุณหภูมิที่หนาวเหน็บ มีมหาวิหารแห่งศรัทธาแห่งหนึ่ง ตั้งตระหง่านอย่างเงียบสงบ วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง ที่นี่คือผืนดินที่กำเนิดจากพระราชศรัทธาของสมเด็จพระศรีนครินทร์บรมราชชนนี สู่การรังสรรค์สถาปัตยกรรมล้านช้างประยุกต์อันวิจิตร ที่ซึ่งลมหายใจของธรรมชาติและจิตวิญญาณแห่งพุทธศิลป์ถูกหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว หัวใจของสถานที่แห่งนี้คือโบสถ์วิหารที่ถูกสร้างขึ้นจากไม้สักทั้งหลัง โครงสร้างอันยิ่งใหญ่นี้ถูกคลุมไว้ด้วยหลังคาไม้ซนซีดาผสานนวัตกรรมไฟเบอร์ซีเมนต์น้ำหนักเล็ก นี่คือการบรรจบการอย่างลงตัวของภูมิปัญญาโบราณและเทคโนโลยีสมัยใหม่ ภายในคือความวิจิตรการตา ผนังไม้สักถูกแกะสลักอย่างประณีตบรรจง สะท้อนลวดลายศิลปะที่อ่อนช้อย เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระประธาน พระพุทธเจ้าไภสัชยาคุรุ ไวทูรยประภา จอมแพทย์ หรือพระกริ่งปวเรศ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ภายใน ทุกองค์ประกอบในวัดแห่งนี้ล้วนถูกสลักสลาจากวัสดุอันทรงคุณค่า ทั้งองค์พระนอนที่แกะสลักจากหยกพม่า และรูปปั้นพญานาคหน้าโบสถ์ที่ถือกำเนิดจากหินแม่น้ำโขง นี่คือประจักษ์พยานของแรงศรัทธาที่สามารถเปลี่ยนป่าเขาอันเงียบสงบ ให้กลายเป็นศูนย์รวมใจกลางเทือกเขาภูเรือ นี่คือเรื่องราวจากอีสานมหานคร
เออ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 